สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ ก็มาทัวร์กับบ้านปันยิ้ม ของอบต.ลาดหญ้านะคะ เราก็ได้มาแวะไหว้พระ ที่วัดดอนขนาด ตำบล ดอนยายหอม อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เราก็ได้เก็บภาพสวยๆมาฝากท่าน อันนี้ก็เป็นทางเดินนะคะ พอเราเริ่มไหว้พระ ในโบสถ์ข้างหน้าแล้ว เราก็เดินมาตามทางก็จะมีซุ้มกาแฟ แล้วก็เดินตามถนนมา เราเดินมา ก็จะถึง <coughs> อุโมงค์ฟักทองแล้วนะคะ มันก็จะเป็นถ้ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในอุโมงค์ เพื่อนๆตามมาเลยนะคะ อันนี้ก็ภายในอุโมงค์นะคะ มันก็มีภาพลวดลายต่างๆ สวยงามมาก มันจะมีเป็นแบบรูปฟักทองเลย สวย พอเราจะออกอีกด้านหนึ่ง เราก็จะไปเห็นสะพาน ซึ่งเราจะเดินข้ามไปดู พระพุทธรูป เป็นพระนอนนะคะ พระนอน ที่ชื่อว่าพระศรีศากยมุนีโคดม ปรางไสยญาติ เราก็เดินตามกันมา ที่สะพาน สวยงามมากเลยค่ะ อากาศกำลังดีเลย มีศาลากลางน้ำ เอาไว้สำหรับ ทำสังฆทาน อันนี้เราก็ ถ่ายมาให้ท่านดู อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะคะ พระนอนค่ะ อันนี้ก็พระศรีศากยมุนีโคดมนะคะ ปางไสยญาติ ซึ่งด้านบนเศียรของท่านก็ปกด้วยพญามังกร ส่วนบันไดที่เดินขึ้นมาก็เป็นรูปปั้นของ มังกรคายพญานาค รายละเอียด เหมือนหินอ่อนทางเหนือเลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาชมก็ลองมาดู รอบๆก็จะเป็น มังกร พญานาค อะไรสลับกันไป ทำด้วยสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนข้างล่างนี่ก็เหมือนป่าหิมพานต์เลย จะมีรูปปั้นสัตว์ต่างๆมากมายเลย ส่วนข้างๆก็จะเป็นถ้ำ มุจลิน ซึ่งข้างบนก็ มีพระพุทธเจ้าปาง เปิดโลกประทานพรอยู่ แล้วก็รอบๆก็จะมี พญานาค9ตระกูล ก็สวยงามหลายหลากสี ใครจะมาบูชาขออะไร ก็ได้ครบ ก็ขอให้เพื่อนๆ สนใจ ก็ตามสาธุChannel อยู่เรื่อยๆนะคะ มีอะไรดีๆมาฝาก อันนี้ก็ถ้ำมุจลิน คนก็มาไหว้ขอพรกัน ขอเลข ขอ อะไรที่ เขาอยากจะได้ อันนี้เพื่อนๆก็ตามเข้ามาเลยนะคะในถ้ำ เราก็ลอดถ้ำดูมังกร ดู พญานาค สวยในถ้ำใหญ่ มีพระแก้วมรกต มีพญานาค มีฤาษี มี หลากสีสวย เขาตกแต่งได้สวยงามมากเลยนะเพื่อนๆ อะไรที่ติดขัด อาจจะไม่ชัดเจนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เดินออกมาจากถ้ำมุจลินแล้วนะคะ ก็ยังมีภาพสวยๆให้ดูอีก ใครสนใจ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้กับ สาธุChannel ด้วยนะคะ อะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เอาไว้พบกัน ในคลิปหน้า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ